ใช่
ต้องทำงานแล้วล่ะพี่พร้อมมากมาก
<laughs>
อิคคิวคะ
คิวครับ
อิคคิวคะ
เชิญครับเชิญครับ
ใช้คำนำหน้าว่าเจ้าชายคิวด้วยดีกว่า
ทำไมต้องเจ้าชายด้วย
อารมณ์ไหนคะ
อารมณ์ไหน
คือผมมาที่เนี่ยเช้าแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศนี่อยู่เหมือนตอนที่ผมอยู่โมร็อกโกเลยฮะ
อ๋อ
ตอนที่ผมเป็นเจ้าชายนั่นคือเพิ่งสืบทราบว่าเจ้าคุณปู่นี่สืบเชื้อสายมา
สืบทราบด้วยอะ
จากโมร็อกโกเป็นเจ้าชาย
โมร็อกโกอยู่แถวไหนคิว
โมร็อกโกเอาพี่ตุ้มไม่รู้จักเหรอฮะ
โอ
ค่ะ
อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสติดกับทะเลเลยนะฮะ
้
หรอคะ
อืม
อันนั้นเขาเรียกมอนติคาโรเปล่า
เอาเหรอฮะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
อ๋อเอาเหรอ
<laughs> นอกเรื่องแล้ว
เป็นเจ้าชายจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
สวัสดีคุณผู้ชมกันดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของการตกแต่งบ้านนะครับบ้านที่เราเรียกว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราต้องการให้เรียกอบอุ่นมีความ
ะ
ครับ
สุขทุกอย่างรวมตัวกันอยู่ที่บ้านของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
นุ่นครับครับ
แล้ววันนี้พวกเราทั้ง3คนนะคะอยู่ที่บ้านกลางเมืองพระราม 9 จาก AP ค่ะ
นี่แหละครับ
ครับ
คือคุณผู้ชมแอบสงสัยนะคะว่า
อ่า
วันนี้อะไรสิงคุณอิคคิวทำให้กลายเป็นท่านชาย
นี่แหละฮะ
อาหรับราตรีนะครับ
อาหรับแบบนี้ต้องเฉลยแล้วค่ะ
ครับ นี่แหละครับเพราะว่าการตกแต่งนี่มันพาให้เราเคลิ้มไงพอเข้ามาเสร็จเนี่ยเหมือนกับตอนนี้นี่มันกับมีความ modern นะซึ่งมันเข้ากับผมน่าจะแบบว่าเป็นการสืบเชื้อสายจากโมร็อกโกดั้งเดิมนะครับแล้วมาผสมความ
อ่า
modern นะฮะ
อ่า
สร้างเป็นพระราชวังที่ให้ผมที่นี่
อืม
ดีมากจริง
แต่ต้องให้พี่ตุ้มเฉลยแล้วค่ะว่าถ้าเชื่อ EQ เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยเอาว่าจริงๆแล้วโมร็อกโกอยู่ที่ไหน
ครับ
โมร็อกโกเนี่ยจริงๆอ่ะก็เป็นประเทศประเทศหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับของ
แอฟริกา
แอฟริกานะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยตามแผนที่ที่เราดูกันเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
คือว่าประเทศโมร็อกโกเนี่ยจะอยู่ติดกับทางยุโรปเลย
ครับ
นะประวัติที่ทำไมว่าโมร็อกโกเนี่ยจะเป็นที่ที่แบบว่าเรียกว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองทั้งศิลปะและวัฒนธรรมเนี่ยเนื่องจากว่าโดยชัยภูมิหรือว่าโดยสถานที่ตั้งเนี่ยมันเป็นที่ที่ชาวยุโรปเวลาจะเดินทางไปแอฟริกาเนี่ย
อ๋อ
อืม
ต้องมาแวะพักเนี่ย
อ๋อมันรู้เลยว่าสุเป็นเหมือนจุดแลกเปลี่ยน
อืม ครับ
จุดแลกเปลี่ยนจุดที่แบบว่ามีการค้าขายน้องนุ่นจะไปเที่ยวแอฟริกาก็ต้องมาเติมน้ำ
ครับ อืม
อ๋อ
เติมมีเสบียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชัยภูมิที่มีเศรษฐกิจที่ดีมากในอดีต
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจดีอ่ะทุกอย่างก็ดูดีไปหมดนะครับไม่ว่าจะสถาปัตยกรรมนะครับเรื่องของวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างยุโรปกับทางอาหรับนะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ก็ได้สถาปัตยกรรมที่สวยและงดงามเพราะงั้นเนี่ยใครจะไปเที่ยวแล้วมีความรู้สึกแหมชอบดูอาหรับ
อืม
อ่ะเราคือ
ราตรีหรืออะไรเงี้ยเรา
นี่
นู่น
ก็จะมีความรู้สึกว่า
ชอบเป็นเจ้าหญิงตลอดมีผ้
อ่
ใช
าค่ลุม
า
ไปตั้งเต็นท์กันอยู่ในทะเลทรายแล้วก็ดูสถาปัตยกรรมที่มีการแกะสลักประดับ
หัว ค่ะ
ครับ
ประดาอย่างงดงามนะครับ
และที่นะครับเจ้าชายมาอยู่เนี่ยมันก็ต้องปลอดภัยนิดนึงนะครับระบบความปลอดภัยนะครับเป็นแบบ double gate นะฮะจะเข้ามาเนี่ยต้องมีการแลกบัตรด้วยนะครับแล้วก็ที่พักผ่อนนะครับในวันว่างของเราไม่ต้องออกไปไกลที่คลับเฮาส์เนี่ยนะครับมีหมดเลยมีฟิตเนสนะครับมีห้อง
อืม
multi-purpose ให้ด้วย1ห้องนะครับแล้วก็ยังมีนี่เลยสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับโอ้โหเรียกว่าดีมากเลย
ครับ
ที่นั่งนี่ก็ยังนี่ครับยังเป็นความเป็น Moroccan อยู่นะฮะดูครับโอ้โห
อืม
เป็นอะไรนะคะ
Moroccan
เครียดเลยเหรอคะ
เหมือนโบฮีเมียนไม่ได้ไม่ใช่เหรอฮะเขาเรียกว่าอะไรครับตุ้มครับ
Moroccan ก็ได้นะครับก็เลยออกเสียงเหมือนกับว่าอเมริกาอเมริกันอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ อ่า
อ๋อ
Moroccan ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอืม
Moroccan อย่างงี้นะไม่
เออ
Moroccan นะ
<laughs> อ่ะ
จะเห็นนะครับว่าโครงการต่างๆของ AP นะครับได้นำสไตล์ต่างๆเนี่ยมาผสมผสานกับการอยู่อาศัยได้อย่างกลมกลืนและก็น่าอยู่แล้วก็แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับที่นี่นะครับเราจะเห็นว่าสไตล์เนี่ยก็จะเป็นแบบลักษณะของอิทธิพลการออกแบบเนี่ยเป็น
ครับ
modern แต่ก็มีการสไตล์ของ Moroccan เนี่ยมาผสมผสานอยู่นะครับก็จึงทำให้ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นแล้วก็แตกต่างกับที่อื่นๆนะครับ
ครับ
มีแรงบันดาลใจนะครับของสถาปัตยกรรมที่เราเห็นในลักษณะเป็นลักษณะของมีโดมนะครับมีลักษณะของโค้งแบบอาหรับแล้วก็ลวดลายวิจิตรพิสดารของพันไม้ต่างๆที่ผสมผสานกับลวดลายเลขาคณิต
ครับ อืม ครับ
อือ
อืม
นะครับ
หือฟังพี่ตุ้มแล้วเคลิ้มเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังดีกว่าค่ะว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบที่นี่เป็นยังไงในช่วง You Are Our Inspiration ค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
สำหรับบ้านที่แสดงความเป็นตัวตนของบีนะคะบีชอบไปสถานที่ต่างๆนะคะที่มีความเป็นส่วนตัวชอบบรรยากาศที่มีวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบบ้านที่มีเนื้อที่กว้างๆเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สไตล์การตกแต่งดูดี มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร อยู่แล้วทำให้เราภูมิใจ
ชัยพัฒน์ ถาวรโลหะครับ เป็นสถาปนิกบริษัท RCA Architect เนี่ยครับ ถ้าพูดถึงโครงการบ้านกลางเมืองพระราม 9 นะครับ พอได้ image ของสไตล์ Moroccan มาเนี่ย เราก็เอา element โดยการเอา องค์ประกอบของสไตล์ Moroccan มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้กระเบื้อง การใช้บัว การใช้วัสดุตกแต่งที่ค่อนข้างมีลวดลายเยอะหน่อยนะครับ เข้ามาใช้ในโครงการนี้ ครับ ส่วนเรื่องรูปทรงอาคารเนี่ย เราจะเน้นในเรื่องของสัดส่วนที่สูงครับ แล้วก็จะมีส่วนยื่น ก็คือเป็นส่วน terrace ที่พักผ่อนออกมานะครับ แล้วก็ทรงสระน้ำเองเนี่ย เราจะใช้ กระเบื้องที่มันเป็นชิ้นเล็กสไตล์ Moroccan นะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นก็คือเราจะมีตัวพ่นน้ำพ่นน้ำพุก็คือจะเป็นตัวประติมากรรมที่มีการติดกระเบื้อง ลวดลายเข้าไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ติดหัวน้ำพุให้พ่นออกมานะครับ ส่วนเรื่อง คลับเฮาส์ตัวนี้ครับ เราก็จะใช้เป็นโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตส่วนใหญ่ครับ โดยการเน้นรูปแบบการตกแต่งโดยใช้ คิ้วบัวเล็กๆเนี่ยครับ ที่ทำให้เป็นสไตล์ Moroccan นะ
AP ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ แต่ AP เนี่ยใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ด้วยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจคุณที่สุดนะครับ เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ AP ครับ
นอกจากนี้นะครับคนที่จะซื้อบ้านทั้งทีนะครับก็ต้องมีการเลือกอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเรื่องของ location นะครับว่า
อ่า
หนึ่งละใกล้ที่ทำงานหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดมีลูกแล้วก็ใกล้โรงเรียนลูกหรือเปล่า
ใช่
อู้อันนี้
นะฮะ
ครับ
จำเป็นนะไม่งั้นตื่นแบบตีห้
ตายเลยนะ
แค่ไปรับไปส่งลูกเนี่ยก็หมดเวลาแล้ว
า
ถูกต้องนะครับนี่แหละ
นี่ตัวจริงค่ะ
อ่า
ฮะและอีกหนึ่งอย่างนั่นคือใกล้กับเรียกว่าเป็นขนส่งมวลชนหรือเปล่าอย่าง Airport Link BTS อะไรต่างๆที่นี่เนี่ยใกล้กับ
อ่า
Airport Link หัวหมากพอขึ้น Airport Link ได้เราก็ไปต่อกับ BTS ได้ต่อกับรถไฟใต้ดินได้หมดเลยนะครับหรือจะไปสุวรรณภูมิเนี่ยขับรถไปใกล้มากเพราะว่าที่นี่อยู่ในเส้นใกล้ๆกับมอเตอร์เวย์คือข้างๆนี่คือมอเตอร์เวย์เลยนะฮะแล้วก็ใกล้กับนี่ครับเส้นพระราม
ครับ
9นะครับกับรถปั๊บเนี่ยเข้าพระราม 9 ใกล้กับเดอะไนน์ด้วยโอ้โหช้อปปิ้งสะดวกนะครับวันหยุดเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ตรงนี้เข้าเดอะไนน์ได้เลยครับ
ครับ
อื้อหือสะดวกสบายจริงๆค่ะ
ครับ เรียกว่าชำนาญที่แถวนี้จริงๆนะครับ
เอ้า
มาทำอะไรจ๊ะ
เนี่ย
อ๋อนี่นะครับไปสนามบินบ่อย
เอ
เอ้
๊
นะครับ
หลับตาพูดแบบนี้มีพิรุธล้อเล่นนะ
<laughs>
เอาละค่ะสำหรับช่วง Your Home วันนี้นะคะ เรา Exclusive มากๆเลยพี่ตุ้ม
ครับ
ครับ
เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราพูดเรื่องของสถาปัตยกรรมในการออกแบบ
อืม
อืม
วันนี้ค่ะจะมีตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า ถ้าเราใช้สไตล์ Moroccan
นะครับ
มาตกแต่งห้องจะเป็นยังไงใน
ครับ
Your Home ค่ะ
ส่วนบ้านนาเฮวันนี้นะครับด้วยความเป็นเจ้าชายของผมเนี่ยก็มักจะนิมิตอะไรใหม่ๆได้เสมอนะฮะ
อืม
นี่นิมิต
ผม
อ๋อ
ใช้นิมิตได้เลยฮะ
ได้แล้วเหรอตอนเนี้ยโอ้โห
นั่งๆอยู่เอ้ย
อินมากอะอินแบบอินสุด
อินมาก
ๆ เลยอะอะไรคะ
อยากจะแต่งบ้านในเงินแค่10 บาทเนี่ยได้หรือเปล่านะฮะ
นี่ คุณพูดนี่มันสวนกันเลยนะความเป็นเจ้าชายแต่แต่งบ้านด้วยเงิน 10บาท
เจ้าชายท่านรวยนะ
เออทำไมประหยัดมาก
เจ้าชายอยู่นี้ก็ต้องแบบพยายามทำตัวเป็นต้นแบบในการที่เขาเรียกว่ารักโลกนะฮะช่วยลดสภาวะโลกร้อนหน่อยนะครับเงิน10
ครับ ครับ
บาทแต่งบ้านได้เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับต้องติดตามในช่วงนี้ครับบ้านฮาเฮ
บ้านฮาเฮ ตอนผนังสวยด้วยเงิน10 บาท
พี่หลุยหลั่นล้ามาเลยไปไหนมาคะเนี่ย
พี่เหรอพี่เพิ่งไปเดินผ่านต้นรักนั่งพักที่ต้นแค
อือฮึ
พี่เหนื่อยใจแทบแย่เพราะพี่ทั้งแคทั้งรักจ้า จูบูจูบู เมื่อไหร่ใจอ่อนกับพี่อ่ะ เฮ้ยโอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเดินหัวเราะเข้ามาเลยอ่ะ
ร้องไห้ดิโอ้ย
แซดอะไรคะพี่อีก
พี่กลัวพี่ตุ้มเขาว่าเอาเลยสิเขาให้เงินพี่มาซื้อวอลเปเปอร์แปะผนังเนี่ย แต่เงินอะหายไปหมดแล้ว งานนี้ไอ้อิกตายแน่
จะไปยากอะไรทำเงินพี่ตุ้มหายใช่ไหมก็เอาเงินตัวเองเนี่ยจ่ายแทนไปดิ
โอ้จะบ้าเหรอพี่เดือนนี้ผมชอบเอาเงินไปซื้อที่หมดแล้ว
ที่ดินน่ะเหรอ
ที่ทับกระดาษ
ขนาดเศร้ายังมีอารมณ์มาตลกอีกนะคะแล้วทิ้งจะทำยังไงคะเนี่ย
เอางี้ตอนนี้เนื้อตัวมีอยู่เท่าไหร่
นี่10 บาทขาดตัว
โอ้โห10 บาทเนี่ยเกินพอเลยแค่เนี่ยทำได้
บ้าเหรอครับพี่ หนังเรื่องใหญ่ไม่ใช่ A4 10 บาทจะไม่พอแล้วล่ะครับ
โอ้โหอารมณ์พูดงี้ลักษณะไม่เชื่องั้นเดี๋ยวคอยดู